ในชีวิตนี้ผ่านอาชีพมากี่อาชีพกันแล้วครับ ใครมีกี่อาชีพคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วผ่านมา แปด อาชีพแล้วครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อาชีพแรกครับ ช่วงมหาลัยปีหนึ่งนะครับ ผมได้ขายของตลาดนัดนะครับ เป็นอาชีพแรกเลยนะครับ ที่ทำให้ผมรู้จักการขายของขึ้นมานะครับ ต่อไปอาชีพที่สองนะครับ เป็นอาชีพรับถ่ายภาพนะครับ งานบุญงานแต่งผมไปหมดครับ หรือถ่ายเล่นผมก็ไปนะครับ เป็นอาชีพที่เก็บภาพความทรงจำของลูกค้านะครับ แล้วก็เราสามารถทำงานไม่กี่วันก็ได้นะครับ อาชีพนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ อาชีพถัดไปนะครับ เป็นเล่นดนตรีกลางคืนนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสเล่นดนตรีกลางคืนตามร้านอาหารนะครับ อาชีพนี้ก็มีงานเกือบทุกวันเลยนะครับ อาจจะพักอาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับ ได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับ อาชีพถัดไปนะครับ เป็นขายของออนไลน์นะครับ ก็ผมขายเสื้อผ้าของใช้นะครับ แล้วก็มีขายแป้งหมักไก่บางรันด้วยครับ อาชีพต่อไปนะครับ เป็นอาชีพสอนการตลาดนะครับ พอเรารู้เรื่องการขายของนะครับ รู้เรื่องการยิงแอดนะครับ รู้เรื่องการขายเสื้อผ้าของใช้นะครับ ผมก็ได้เปิดสอนนะครับ เกี่ยวกับสอนการตลาดนะครับ ใครๆหลายๆคนที่อยากจะขายของก็ทำไม่เป็น ผมก็เลยรับสอนนะครับ เปิดสอนอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ผมได้มีติดตัวไว้นะครับ อาชีพต่อไปนะครับ อาชีพเทรดนะครับ ผมเทรดมาแล้วประมาณ สิบเอ็ด เดือนนะ อาชีพที่ผมไม่ได้กล่าวนะครับ ก็อาจจะเป็นอ่าพวกอ่าออกแบบกราฟิกหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือแข่งเกมอะไรนะครับ อาจจะแค่เป็นงานอดิเรกนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่รูปใส่อะไรไว้มากเท่าไหร่นะครับ ที่กล่าวไปทั้งหมดนะครับ ทุกอาชีพนะครับ ผมว่านะครับ โลกนี้นะครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ฟรีๆนะครับ ทุกอย่างต้องแลกนะครับ ไม่เวลาก็เงินนะครับ เรามีสิ่งที่ต้องจ่ายนะครับ แลกกับสิ่งที่อยากได้นะครับ ขนาดเราอยากจะกินน้ำเย็นๆสักขวดหนึ่ง เรายังต้องจ่ายเงินเลยครับ ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครบนโลกนี้กินข้าวฟรีนะครับ ทุกวันนี้เรายังต้องจ่ายเงินค่าข้าวอยู่เลยครับ